สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Magia นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราขาดไอ้ใบฟิวชั่นใช่ไหมเพราะงั้นจะเรียก Magia ยังไม่ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะพอจั่วได้ป่ะครับ เดี๋ยวเราใช้ไอ้นี่ใช่ทิ้ง search ลงปุ๊บแล้วเดี๋ยวจั่ว ถ้าจั่วเจอฟิวชั่นก็จะได้เล่นได้นะ ตรงนี้มือแรกครับมีเป็นเวเลอร์นะ เวเลอร์ก็เป็น hand trap ที่ น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอใช้ได้แหละ แล้วใส่มาใบเดียวด้วยนะ แล้วก็เป็นตัว search ลงครับก็ช่วยจั่วใบหนึ่งนะ แล้วก็มีเป็น Illusion of Chaos ครับไอ้นี้ก็ได้มาข้างหนึ่งละ ขาดแค่เวทฟิวชั่นนะ แล้วก็มีเป็นนาเดียครับกับอีเวลิแมทนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ ก็ใช้นำไปก่อนนะ Illusion of Chaos ครับ search เป็นเมเคโซนะ ก็เช็คอุลราก่อนเผื่อเขามีเขาจะได้ไอ้นี่ให้เรานะ search เสร็จปุ๊บ ยัดหนึ่งใบครับ ตรงนี้ไอเนี่ยครับ เราเก็บไว้ทิ้ง search ลงก็ได้ครับ เพราะตรงเนี้ยอีวิลิแมทครับไม่ได้ใช้นะ เพราะงั้นเอาอีวิลิแมทยัดไปเลยดีกว่า แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของทิ้ง search ลงครับ ทิ้งคู่กับ Illusion of Chaos เลยนะ ทิ้งไปเลย search ไปลงครับ แล้วเดี๋ยวจั่วหนึ่งใบโฮเป็นในนี่นะ เป็นชีนิวนะ ชีนิวก็ไม่ได้ช่วยแล้วครับ ตรงนี้เราไปต่อครับ เราปักลงเลย แล้วก็ชุบไอตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไอใช้เฟกทีหลัง เอฟเฟกครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นเมเคโซนะ เพราะว่าไอ Illusion มันอยู่ในหลุมละ ไม่ได้ใช้ละ ตัวนี้เดี๋ยวเรา โม่เป็นหนึ่งตัว โม่เป็นลิงครับ แล้วก็เป็นลิงขึ้นมา ตรงนี้เรายังพอมีความหวังลมๆแรงๆอยู่นะ เป็นซอมบี้แวมไพร์ครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีเป็นโม่เจอเป็นไอ้แมลงนั่นนะว่าใครก็ได้ที่แบบโม่ ultimate ลงไปครับ เราจะได้ฟิวชั่นที่มาเกตเทอร์นี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จริงๆครับ เราค่อยใช้นาเดียเซอร์แวนใช่เอาไป ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ ต้องโม่เจอไอ้แมงนั่นแหละ ถึงจะดี โอ้โหอิมเปอร์นะ ก็ไม่มีของแก้ครับ โดนก็นิ่งไปนะ เราก็มีนี้ต่อด้วย เป็นดุยซวมครับดุยซวมเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นพวกบิสทัลอ่ะ deck เราจะเสียเปรียบบิสทัลมากๆนะ เพราะว่าตรงที่เราฟิวชั่นเนี่ย เราจะฟิวชั่นเรียก Magia ใช่ป่ะ มันต้องใช้ Illusion of Chaos ครับ กับไอ Ultimate ใช่ป่ะ ถ้าเขาใช้พวกบิสทัลนี่ครับ ตัดใครสักคนออกไปครับ เราก็ฟิวชั่นก็แป๊กเลยนะ เพราะว่าเราใส่มาแค่อย่างละตัวใช่ป่ะ ตรงนี้ ก็โดนเป็นดุยซวมครับ รีมูฟเป็นทิ้ง search ลงเลยนะ อันนี้ไม่ได้สักอย่างเลยนะ ดิโซครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เป็นนาเดียครับ นาเดียก็ โม่นะ โม่ไก่ครับ เดี๋ยวจั่วหาของขึ้นมานะ เอฟเฟกไก่ครับ ตกหลุมจั่วหนึ่งโอ้จั่วแม็กซี่นะ แม็กซี่ก็อาจจะดีก็ได้มั้งเพราะตรงนี้เราไปไหนต่อไม่ค่อยได้ละ ไปต่อครับ เอฟเฟกของแม็กซิมัสครับ รีมูฟไก่สเปรย์เลย แล้วก็เฟกครับ โม่สองใบ โม่ไป ultimate ครับ เอาไปรอไว้ก่อนนะ แล้วก็เมนาเด้ครับ ยิงกันหมอทิ้งไปเลย เพราะว่าเราถือชีนิวครับ เคลียร์มันไปตอนนี้ครับ จะได้ไม่เดือดร้อนนะ รีบๆเคลียร์ให้มันจบๆไป เมนาเด้ครับ ยิงทิ้งเลย เอฟเฟกจะส่งครับ เรามีชีนิวนะ ชี้ทิ้งไปเลย ไอ้ได้เหลือไว้เล่นตาหน้าได้ โอ้โห แม็กนามัดนะก็รีมูฟครับรีมูฟแสงมืดใช่ไหมแล้วก็หลบได้ครับมันก็จะไม่โดนชี้นิ้วพอไม่โดนชี้นิ้วปุ๊บเขาก็ได้ส่งเราเหมือนเดิมนะ อันนี้มันจะเสียของครับเยอะประมาณนึงเลย รีโซครับ ก็ชี้แป๊กไปนะไม่มีใครให้ชี้ แล้วก็ทีตัวครับส่งเลยส่งเป็นไอตัวซอฟต์แวร์พายครับก็ช่างมันนะตรงนี้มันทำไม่ค่อยได้แล้วแหละ เอฟเฟกต์ของแมกนามัสด้วยจะได้ search มังกรตอนจบ turn ผ่านเลยครับอ่ะตรงนี้ ไม่ได้ search ใครนะคิดว่าน่าจะใส่มาเป็นแบบ engine สำรองเฉยๆนะคู่เนี้ยใส่มาแค่นี้ด้วยนะ ตรงนี้เข้า turn ฝั่งข้ามครับ ไม่หนึ่งเลย ตัวนี้ก็เป็นซิกมานะครับก็เป็น Mathmech นะแล้วใส่ไอ้นี่มาเป็นเป็น engine เสริมนั่นแหละเพราะจริงๆคู่นี้มันก็ได้สิบดาวเลยป่ะอาจจะเก่งก็ได้นะ ตัวนี้ ซิกมาจะสเปรย์ครับเรามีแม็กซี่ครับโยนเลย ถ้า resolve ก็น่าจะสบายครับพอได้เข้าไป deck สเปรย์เยอะนะ resolve เลย เสร็จปุ๊บเขาก็ เอ็กซิต่อครับเป็นไอตัว search ใช่ไหมตัวนี้ จัวครับโอ้จัวมีแต่ของไอ้นี่นะตัวนี้ครับเขากดเทคจะ search ครับ จริงๆตรงนี้เพลินไปหน่อยนะจริงๆควรจะโยนเวลเลอร์นะเพราะเวลเลอร์มันใบทั้ง turn ใช่ไอตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์สองส่วนอะลืมเทคข้างบนไปเลยนะก็เลยแบบโยนเป็นอุลาระไปมันก็จะขาดทุนนิดหน่อยแหละ อุลาครับไม่ให้ search เลย resolve อ่ะก็ในเกตไปไม่ได้ search โอ้มีพัดด้วยนะ พัดนี่น่าจะเอาเรื่องแต่มือเขาหมดแล้วนะเขาไม่น่าจะเลือกดิสมือเราหรอกเขาน่าจะเลือกจั่วมากกว่า อ่ะจั่วสองครับ แล้วก็นี่เลยเอฟเฟกต์เลย ไอตัวที่ว่าจะ tribute ครับ tribute monster หนึ่งตัวแล้วก็สเปรย์แมทแม็กเลเวลสี่จากมือหรือหลุมได้ ตัวนี้ tribute เป็นแม็กนามาครับเรามีเวลเลอร์นะก็ ใบทิ้งไปเลย ก็เนี่ยเมื่อกี้นะอย่างที่บอกครับมันเพลินไปหน่อยนะแทนที่เราจะเสียแค่เวลเลอร์ใบเดียวก็ต้องเสียอุลาระด้วยนะ โอ้โหจั่วเป็น Droplet นะไอหมอนี่ของอย่างเยอะ ก็ Droplet มันก็จะ tribute ทิ้งใช่ไหมแล้วก็จะหลบเวลเลอร์ได้ครับแต่จะได้ชุบนะตรงนี้ตัวที่ชุบมามันก็จะมีแค่ซิกมาใช่ไหมซิกมาไม่น่าทำอะไรได้แล้วมั้ง เอาแต่เขายังไม่เสีย normal ป่ะ เอาเสียไปแล้วนี่ normal ไอ แจ็คจากกัวไปแต่แปลกๆนะมีเป็นซามันเกตด้วย กาโดนิเกตไปครับแล้วก็ล็อกหลบได้ด้วย ชุบเป็นซิกมาครับ โอ้อีริแมทนะตัวนี้เซตหนึ่งครับก็ เราก็ไม่เหลือของสู้เหมือนกันป่ะเต็มที่ก็ได้โม่ครับเดี๋ยวต้องดูนะว่าจบไปที่หกเป็นใครขึ้นมา เอาเถอะครับโจเลย โอ้โจดีนะครับโจแมงครับได้เล่นต่อแน่ๆยังไงตอนนี้มาเกียร์มาแน่นอน อ่ะเรียบร้อย ก็แปลกๆนะเขาน่าจะไม่มีของสู้ต่อแล้วแล้วถ้าเกิดเราตั้งมาเกียได้เงี้ยแล้วเขาไม่มีของอ่ะมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะเขาก็เลยกดยอมไป ก็ประมาณนี้ครับผมก็ยุกินะมันก็ขัดกันนะไม่ให้เล่นได้มากกว่าเพราะถ้าเกิดไปแก้ตอนบอร์ดสุดท้ายมันจะสู้ยากกว่านะ ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับว่าเขาจัดมาประมาณไหน อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Mathmech เมื่อกี้ครับอันนี้เป็น Mathmech ที่แบบไม่ค่อยได้เห็นนะเป็น Mathmech ที่แบบมีซามันเกตมานิดหน่อยด้วยเป็นกาเซลกับแจ็คจากกัวนะ ไม่แน่ใจเลยว่าจะเล่นประมาณไหนก็ดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ครับ อุระละ กาเซลแจ็คจากัวแล้วก็เป็นซิกมาครับ Addition Subtract Diameter Circular ครับอ่าที่คู่นี้ใส่มาแค่สองใบจริงด้วยนะใส่มาแค่สองใบครับก็ขึ้นมือแรกอะฝั่งข้ามก็ซวยเอาเรื่องเหมือนกัน ฮาปี้ด้วยไซเลตไมนิ่งครับ ฮัตสองใบมีฟิลของพวกซาลามันเกตนะชิ้นที่สองครับมีเซอร์เคิลด้วยแล้วก็ดอปเลตสามใบนะเวอร์มากๆแล้วก็นี่ด้วยยูแลตสามใบนะไม่รู้ว่าคนนี้เขาไปโดนอะไรมานะถึงต้องใส่ของพวกนี้มาเลย แล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับกับกับดักชุบของพวก Mathmech นะสามเหลี่ยม เอ็กตาก็เป็นพวกเซต Mathmech ครับแล้วก็เป็นตัวลิงนะเพราะว่ามีพวกซาลามันเกตมามันคงแบบ น่าจะลิงก์เป็นใครอ่ะ มันก็มีแค่ไอเซโค้ดเหรอ ไม่แน่ใจเลยนะก็ประมาณนี้กันครับผมสำหรับ deck Mathmech ซาลามันเกตนะก็เดี๋ยวไปดูไดสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็เดี๋ยวเริ่มก่อนเหมือนเดิมนะมือแรกครับ ค่อนข้างใช้ได้นะมีไอแมงนี่ใช่แล้วก็มีเป็นนาเดียด้วยแต่ว่าไม่ค่อยดีตรงที่เรายังไม่มีฟิวชั่นนะมันก็จะยุ่งยากนิดนึงครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับใช้นาเดียไปก่อนนะก็เช็คอุลาระด้วยไอ้นี่ไดโมสำเร็จนะ อ่ะเรียบร้อยครับโดนตามสูตรนะแต่ว่าเรามีชี้นิ้วครับตรงเนี้ยครับไม่ได้กล่าวว่าจะโดนจริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดโดนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นต่อครับเราต้องชี้เดียวใช่พอเราชี้อุลาระปุ๊บอุลาระเราก็จะใช้ไม่ได้แล้ว turn หน้ามันก็จะค่อนข้างเสี่ยงครับแต่ว่า เราก็ต้องเล่นต่อนะ ชี้นิ้วเลยชี้ทิ้งไป รีโซครับ อุลาระไว้ใช้ตานู้นก็ได้ อาทีนี้นาเดียก็รีโซครับ โมไก่นะ search เป็นแม็กซิมัสครับ เอฟเฟกไก่เลยตัวหนึ่ง อ่ะโจฟิวชั่นครับดีมากๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีตรงที่ว่าเราเล่นไอ้พวกนาเดียไปแล้วใช่ไหมตานี้ก็จะสเปรย์มอนจากไอเด็กไม่ได้ละก็เอาไว้เล่นตาหน้าก็ได้เพราะยังไงเราน่าจะได้แน่ๆแหละ ว่าต่อครับเอฟเฟกของแม็กซิมัสเลยรีมูฟมอนจากไอเด็กครับสเปรย์ได้ก็คือไก่นะ รีมูฟเลยสเปรย์ครับ เอฟเฟกเลยทั้งสองฝ่ายโมเอ็กตาเด็กคนละสองใบ ตรงนี้อีกฝ่ายโมเป็น อามิลาดกับสไปเอลนะไม่ชัวร์เลยเป็น deck อะไรแต่ว่า อืมมีชีนิ้วน่าจะช่วยได้มั้งตัวนี้ว่าต่อครับเอฟเฟกของกระแปงขาวตกหลุม search หนึ่งใบ search เป็น Illusion of Chaos ครับแล้วเรามี Ultimate จ้ะก็เตรียมของไว้เรียกมาเกียร์ turn หน้า Illusion ครับ โชว์แล้วก็ search เป็นเมเคนโซครับ แล้วก็เอาตัวมันยัดเข้า deck เอามือหนึ่งใบแหละ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของเมเคนโซครับ ก็ จะสั่งสเปรย์ใช่แล้วก็โม่พวกมอนจอเว่ครับ ก็โม่ Illusion Chaos นี่แหละ เสร็จปุ๊บก็เซตสองใบครับ เซตเป็นชี้นิ้วกับ Ultimate Fusion นะ ส่วนอูราระนี่มันใช้ไม่ได้นะ ไว้ใช้อ่ะตาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้พันเลย เข้าเทฝ่ายครับ ไม่หนึ่งครับ เขาใช้เป็น One for One นะ ตรงนี้ฝั่งครับเล่นการแล้วครับ เราใช้เป็น Ultimate Fusion เปิดปุ๊บฟิวชั่นเรียกมาเกียร์เลย อ๋อสุดท้ายก็เป็น Yubel นะ Yubel ก็ค่อนข้างอันตรายครับ เพราะมาเกียร์เรา stat สูงใช่ไหมถ้าเกิดเขาแบบมีไอเพนเนี่ยเรา Yubel พุ่งเข้ามาอาจจะซวยได้ แต่ว่า ถ้าเรามีมาเกียร์อยู่อ่ะ ก็น่าจะ negate เพนได้หรอตอนเขาปักกัน negate ทิ้งไปเลยนะ จะได้ไม่โดน ฟิวชั่นครับ ออกเป็นมาเกีย แล้วก็พอครับ ถ้าไปเป็นดอกบัวครับ อ่ะ อันนี้ ถ้าเกิดปกติอ่ะ ถ้าเราไม่มีชีนิวครับ เราต้องใช้นี่ negate ใช้เพื่อแบบไม่ให้มันออกมา ถ้าเขามีตัวตัวซอสแต่จะยุ่งยากครับ แต่ตรงนี้ด้วยความที่เรามีเป็นชีนิวครับ เพราะงั้นสบายนะ เพราะว่าอูราระมันก็แปลกไปแล้วนะ เอฟเฟกครับ ทีบิวตัวเองจะสั่งสเปรย์ Yubel ครับ ตรงนี้มันอยู่ในหลุมแล้ว เอฟเฟกของชีนิวครับ ชี้ทิ้งไปเลย อ่ะตอนนี้ฝ่ายข้ามมีชี้ดาบครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีมาเกียร์ครับ ยังไงก็สบายสบาย negate ครับ resolve เลย อาทีเนี้ยถ้าเกิดอย่างซวยก็คือ ถ้าเกิดมือเขาเป็นเพนใช่ไหมปักเพนแล้วระเบิดมือครับ แล้วถ้าเกิดเขาเล่นต่อได้อาจจะยุ่งยาก แต่เรายังเหลือ negate เอฟเฟกมอนอีกทีนะ ทิ้งไปเลย อาทีเขาจะไม่ได้ใครออกมานะ ตอนนี้ยัดสองใบครับ เรียกเป็นแฟนทอม แฟนทอมมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะ เพราะว่า อันนี้เหมือนว่าถ้าเกิดใครลั่นก่อนจะเลยจะลำบากเลย สมมติว่าถ้าเกิดเขาเล่นอะไรมาก็ตามครับ แล้วเราใช้เป็นมาเกียเงี้ย สมมติเป็น monster ใช่ เราใช้มาเกีย negate เขาก็ใช้ Yubel negate มาเกียได้ เพราะว่ามันเป็น monster ซ้ำใช่ป่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราบังคับให้แฟนทอมเขาใช้เฟกครับ พอเขาใช้เฟกปุ๊บ เราค่อยใช้มาเกีย negate เราก็จะได้เปรียบเหมือนกันนะ ตัวนี้เราได้เปรียบกว่าด้วยครับ เพราะมอนเราเยอะกว่า เซตหนึ่งครับ พันเลย เข้าเธอครับ จัว โอ้จัวมันใบไร้สาระนะ ตัวนี้ไอใบเนี้ยครับก็เป็นอะไรก็ช่างครับ เพราะไม่มีความหมายนะ เพราะนี่เป็นเอฟเฟกต์มอนหนึ่งทีใช่ จะไปเวทหรือไปกับดักครับ ยังไงมาเกียร์ negate ได้อยู่แล้ว เฮ้ย เราใช้เป็นแม็กซิมัสครับ โม่คนละสองใบเหมือนเดิม ตรงนี้เรายังเหลือ เมนอร์เดนใช่ไหมเนี่ยเราโม่ปุ๊บ แล้วก็ยิงทิ้งเลย บังคับให้เขา negate พอเขา negate ปุ๊บ เรา negate ตามนะ เราก็จะแบบได้เปรียบ เมนอร์เดนครับ ยิงเลย แล้วก็กระแปงครับ search ตอนนี้เขาใช้เฟกของแฟนทอมแล้วครับ ก็ tribute ตัวเองใช่ แล้วก็จะเปลี่ยนเอฟเฟก เราใช้มาเกียร์ครับฝากครับเอฟเฟกมอน มาเกียร์ negate อ่ะแล้วก็ตรงนี้เขาเปิดเป็นอิมเปอร์ครับอิมเปอร์ก็เป็นกับดักใช่ไหม Magia ก็ negate ซ้ำได้เพราะมัน negate ได้สี่และหนึ่งครั้ง negate เลย ติโซครับ อ่ะ negate หมดนะไม่เหลืออะไรเลย และฝั่งค่าบอร์ดเกียงก็ด้วย อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม Magia มันก็ถ้าฝั่งข้ามมีมือ สองใบหรือต่ำกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้เปรียบมากๆนะเพราะว่าโอกาสที่มันจะ negate ได้ทั้งหมดเนี่ยมันก็พอมีประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Yubel เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น Yubel น่าจะตามสูตรที่เขาเล่นๆกันนะก็มีนู่นนี่นั่นครบอยู่ เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์ครับสามใบนะเวอร์มาก แล้วก็เป็น Chaos Summoning Beast ไอดอกบัวมัมมี่แม็กซี่บีคอนนิ่ง อุลละ แล้วก็หมาแดงครับ Yubel Yubel สปิริต Yubel ร่างสองวันฟอร์วันพัดเก่าแล้วก็ไอ้นี่ไว้เสริมมอนศูนย์ศูนย์ใช่ไหมแล้วก็ฟิล Yubel ครับสามเลย Opening ครับ Nightmare Pain ชี้นิ้วสองชี้ดาบหนึ่ง Imperm สามแล้วก็เป็น Escape นะอันนี้ถือว่า hand trap เยอะมากนะสาม หก เก้าใช่ไหมแล้วก็ไปสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะเอ็กต้าก็เป็นพวกปกติของพวก Yubel นะ แล้วก็พวกตัวลิงก์นี่นั่นก็ตามสูตรแหละแต่ว่าสไปเอลนี่มันมีท่าเหรอไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าจะเล่นประมาณไหนอาจจะชุบ พวกตัวลิงก์สองป่ะใครเก่งๆมานี่ ผมอาจจะเก่งก็ได้มาถ้าเป็นอย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Yubel นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ